วันนี้หลวงตาบัวได้นำธรรมป่าออกมาแจชี้แจงให้ท่านทั้งหลายฟังสดสดร้อนร้อนธรรมนี้เป็นธรรมธาตุถอดออกมาจากหัวใจหลวงตาบัวเองได้สาะแสวงหามาเต็มกำลังเป็นเวลา9 ปี ตั้งแต่ขึ้นเวทีฟัดกับกิเลสถ้าเป็นนักมวยไม่มีกรรมการแยกไม่มีการให้น้ำกิเลสกับธรรมฝ่ายไหนดีเอาฟัดกันให้ขาดสะบั้นลงไปเลยสุดท้ายกิเลสก็พังลงดังที่ได้ประกาศก็ให้พี่น้องทั้งหลายทราบมาในระยะที่ได้มาเป็นผู้นำชาติบ้านเมืองของเราคราวนี้ จนกระทั่งสถานที่เวลาที่ได้ฟัดกับกิเลส แพ้อย่างหลุดลุ่ยแพ้อย่างขาดสะบั้นลงเลยกิเลสพาเราเกิดตายมากี่กาปีกันพิจารณาย้อนหลังสลดสังเวชสยดสยอง มาเห็นภพชาติของตัวเองนั่นแหละ ตั้งแต่ก่อนมันไม่เห็นมันไม่รู้มันก็เพลินไปข้างหน้าเพลินไปข้างหน้าข้างหลังเป็นมายังไงไฟเผามากี่กับกี่กันด้วยอำนาจของกิเลสมันไม่ยอมให้มองให้เห็นนะไม่ยอมให้มองด้วยไม่เห็นด้วยที่จะให้บืนหน้าบืนหน้าทะเยอทะยานดีดดิ้นเป็นบ้าไปกับกิเลสหาฝั่งหาฝาไม่ได้ เวลาเป็นอยู่ก็หาหลักหาเกณฑ์ไม่ได้เวลาตายไปก็ไม่ทราบจะไปนรกหลุมไหนอีกมันก็ไม่แน่นอนแต่กิเลสก็ลากไปด้วยความทะเยอทะยานเนี่ยอำนาจของกิเลสนะเวลาได้ฟัดกันเต็มเหนียว แล้วพิจารณาย้อนหลังมันรู้จะให้ว่ายังไงแต่ก่อนมันไม่รู้ก็บอกไม่รู้เกิดมากี่กับกี่กันเราก็ไม่รู้เวลา <coughs> มันก็จางขึ้นมาเนี่ยปิดไม่ได้จะให้ว่าง เมื่อรู้ก็ต้องว่ารู้ที่บำเพ็ญมาเนี่ยความมืดมิดปิดตาของภพของชาติภายในจิตใจของเรานะเป็นมาแต่กับไหนการไหนเราไม่เคยรู้ เวลารู้ก็มารู้ในวันเปิดจ้ากิเลสสลาย กิเลสเป็นตัวปิดบังหุ้มห่อจิตใจให้มืดมิดปิดตาไม่ให้มองเห็นเกิดมากี่ภพกี่ชาติมันปิดมันบังไว้หมด วันนั้นเป็นวันที่กระจ่างแจ้งขึ้นมา คือวันฟังพี่น้องทั้งหลายฟังนะทำเป็นของจริงมาประกาศพี่น้องทั้งหลายฟังไปยังไงเป็นขี้หมาหรือเป็นทองคำหรือเป็นทองคำตั้งแต่กิเลสนั่นหรือจึงพากันเป็นบ้าทั่วโลกดินแดน ทั้งที่เราเป็นชาวพุทธไม่ตื่นเนื้อตื่นตัวกันบ้างเหรอนี่ได้เอาธรรมอันเลิศเลยมาประกาศพี่น้องทั้งหลายทราบณวันนี้ว่าวันที่จะได้ปรากฏ ตัวจนกระทั่งสยดสยองในภพในชาติของตัวเองที่เกิดมาจมอยู่ในวัฏฏะนี้หาจนหากี่กับกี่กันนับไม่ได้เลยเพิ่งมาประกาศจ้าขึ้นในคืนวันนั้นคืนวันนั้นคืออะไร คือวันไหนเอาฟังให้ดีนะ คืนวันนั้น วันนั้นเป็นวันที่15พฤษภาคม 2493 เวลา5 ทุ่มพอดี อยู่บนหลังเขาวัดดอยธรรมเจดีย์ นั่นละเป็นขณะที่ กิเลสกับธรรมฟาดกันบนหัวใจกิเลสได้ขาดสะบั้นลงจากใจประหนึ่งว่าฟ้าดินถล่ม เทวุตเทวดาอินพรหมสถานหวั่นไหวกระเทือนถึงกันหมด ในคืนวันนั้น นี่ซึ่งเป็นเรื่องที่เราไม่เคยคาดเคยคิดว่าจะรู้จะเห็นจะเป็นขึ้นมา แต่ก็ได้เป็นขึ้นมาในขณะเดียวกันกับกิเลสขาด กิเลสตัวปิดบังหุ้มห่อนี้ขาดสะบั้นลงไปความสว่างกระจ่างแจ้งของจิตเปิดขึ้นมาเต็มที่อาโลโออุดปาดิเราไม่ได้วัดรอยพระพุทธเจ้า ท่านว่าสว่างโล่ทั้งกลางวันกลางคืนนี่ก็สว่างโล่ขึ้นภายในใจของเราจึงเทียบกับหนูตัวหนึ่งเต็มภูมิของใจแห่งหนูตัวหนึ่งอย่างไม่สงสัยเริ่มมาตั้งแต่สมาธิที่รู้จริงๆไม่สงสัยปัญญาขั้นใดฆ่ากิเลสประเภทใดไม่สงสัยตลอดมาจนกระทั่งสังหารกิเลสขาดสะบั้นลงจากจิตใจไม่สงสัยแล้วแดนพ้นทุกข์ได้ปรากฏอย่างเด่นชัดฟ้าดินถล่มขึ้นในคืนวันที่15พฤษภาคมจึงได้นำธรรมนั้นมาแนะนำสั่งสอน เรื่อยๆมาตั้งแต่ปี 2494 แต่แสดงอยู่ใต้ดิน ไม่ได้ประกาศตนแจ่มแจ้งอย่างที่มานำพี่น้องทั้งหลายเวลานี้ การเทศนาว่าการหลวงตาพูดจริงๆหลวงตาเอาธรรมธาตุนี้สอนบรรดาผู้ปฏิบัติชาวพุทธทั้งหลายเราสอนเต็มภูมิเมื่อผู้มา ฟังอรรถธรรมที่จะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยสอนแบบฟ้าดินถล่ม ฉุดลากขึ้นมาให้หลุดพ้นในปัจจุบันนั้นก็สอนสอนแบบนั้นก็สอนจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันเนี่ยเราสอนมาอย่างนั้นตลอดนี่เอาธรรมที่ออกมาจากธรรมธาตุ มาสอนอย่างสดสดร้อนร้อนพระพุทธเจ้าสอนธรรมสดสดร้อนร้อนถอดออกมาจากพระทัยที่เป็นธรรมธาตุแล้วฉันใด สาวกสอนโลกก็สอนออกมาจากธรรมธาตุของท่านฉันใดเราซึ่งเป็นตัวเท่าหนูก็ถอดออกมาจากธรรมที่เป็นธรรมธาตุที่หลุดพ้นเรียบร้อยแล้วนั้นมาสอนโลกโดยไม่มีความสะท้านหวั่นไหวเพราะเป็นความจริงล้วนๆครอบแดนโลกธาตุนี้มีน้ำหนักขนาดไหนขอให้ผู้มาฟัง จะฟังเอาขนาดไหน ธรรมนี้จะไม่มีคำว่าอาจว่าอั้น ครอบแดนโลกธาตุธรรมธาตุนี้มีน้ำหนักขนาดไหนผู้ที่จะมารับได้หนักเบาแค่มากน้อยแค่เพียงไรธรรมนี้จะออกต้อนรับกันพอประมาณ ถ้าต้องการจะเอาให้ทั้งฟ้าดินถล่มจะให้หลุดพ้นจากกองทุกข์ไปในขณะนี้ธรรมนี้จะออกทันทีแก้กันทันทีฉุดลากกันทันทีเพราะเต็มอยู่ในหัวใจแล้วพร้อมแล้วที่จะลื้อจะถอนผู้ ตกทุกข์ได้ยากทั้งหลายให้หลุดพ้นจากทุกข์เราจะสอนเต็มเหนี่ยวเราไม่เคยสะทกสะท้านนี่เราเห็นชาติไทยของเราจะล่มจะจม เราก็อุตส่าห์พยายามช่วยเหลือการช่วยเหลือโลกนี้เราช่วยเหลือเต็มเม็ดเต็มหน่วยตั้งแต่ เริ่ม <coughs> มาเกี่ยวข้องกับหมู่เพื่อนจตุปัจจัยทายทานเขาถวายมามากน้อยเริ่มตั้งแต่สร้างวัดป่าบ้านตาดขึ้นมาเงินเรานี้ไม่เคยมีติดเนื้อติดตัวที่ว่าจนที่สุดก็คือหลวงตาบัว ไม่มีใครจนยิ่งกว่าหลวงตาบัวเงินทองเข้าของมีมากมีน้อยบริจาคทั้งหมดเริ่มแต่สงเคราะห์คนทุกคนจนทุกภาค แล้วก็จากนั้นก็เข้าช่วยโรงร่ำโรงเรียนสถานสงเคราะห์ที่ราชการก้าวเข้าสู่โรงพยาบาลไม่ทราบว่ากี่โรงเวลานี้ตั้ง100 กว่าโรงแล้วนี้เงินออกมาจากพี่น้องทั้งหลายที่บริจาคเรานำไปทำประโยชน์แก่โลกทั้งหมดเราไม่เคยเก็บสั่งสมเอาไว้เลยจนกระทั่งบัดนี้เวลานี้ก็ชาติไทยของเรา กำลังได้รับความกระทบกระเทือนเราอุตส่าห์พยายามมาช่วยชาติไทยของเราถ้าจะปล่อยให้แต่ทางบ้านเมืองช่วยกันอย่างเดียวก็เท่ากับมีแขนเดียว ยกแขนเดียวเมืองไทยทั้งชาติมีน้ำหนักขนาดไหน ผู้ที่จะมาช่วยเพียงยกแขนเดียวช่วยอุ้มแขนเดียวไม่ไหวจึงต้องเอาศาสนาเข้ามาเป็นแขนซ้ายแขนขวาเป็นผู้เคียงกันไป นี่จึงได้มานำพี่น้องทั้งหลายทางด้านศีลด้านธรรมซึ่งเป็นเกี่ยว ของจำเป็นกับทางด้านจิตใจเพราะจิตใจเป็นตัวสำคัญที่จะทำบ้านเมืองให้ล่มจมด้วย เป็นสำคัญที่จะทำบ้านเมืองให้ เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาด้วย เมื่อได้รับการอบรมจิตใจทางด้านศีลธรรมแล้วสามารถที่จะยกชูบ้านเมืองของเราให้ขึ้นได้แต่ถ้ามีแต่กิเลสเป็นเจ้าของเจ้าอำนาจเป็นเจ้าของครองอำนาจแล้วจะทำบ้านเมืองให้ล่มจมไปได้โดยไม่สงสัยเพราะจิตใจไฟต่อกิเลสความเสื่อมทรามความเสียหายความเป็นฟืนเป็นไฟมันสามารถที่จะเผาไหม้ได้ทั้งบ้านทั้งเรือนผู้คน ประเทศไทยของเราทั้งประเทศนี้จะล่มจมไปได้เพราะ กิเลสตัวโสกปรกมันสิงสถิตอยู่ในหัวใจของคนแต่ละคนแสดงออกมากิริยาใดมีแต่การทำลายตัวเองด้วยความผิดความพลาดไม่ว่าส่วนย่อยส่วนใหญ่ส่วนบุคคลวงราชการต่างๆมันมีความสกปรกอยู่ภายในใจแสดงออกมาต้องแสดงออกมาด้วยอำนาจของกิเลสแล้วต่างคนต่างแสดงออกมารวมกันแล้วก็เป็นมหาอำนาจ คือไฟมาลากันเผาชาติไทยของเราได้โดยไม่ต้องสงสัย